ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าทุกคนครับนี่อยู่กับผมนะครับ TONMAI STUDIO เฮ้ย เฮ้ยคาคุสึทำอะไรครับเนี่ย คาคุสึจับไข่ผมทุกคน คาคุสึใจเกเรครับโอ้โหดูดิถอดเสื้อด้วยอ่ะเฮ้ยใจคอไม่ดีเลยว่ะ ใจคอไม่ดีเลยนะคาคุสึ โอเคครับทุกคนเอาเข้าเรื่องกันดีกว่า <laughs> เออมันมันใจคอไม่ดีจริงๆนะทุกคน <laughs> ดูดิเขาทำอะไรอ่ะดูดิ <laughs> ไม่ได้เลยโอ้โหใจเกเรว่ะคาคุสึใจเกเรครับทุกคนโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ ก็คือว่าปล่อยให้คาคุสึเขาจับไปแล้วกันนะ <laughs> โอเคมาก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับทำบัคดาเมจกันนะทุกคนครับคือว่าอ่าบัคอันนี้เนี่ยผมได้มาจากคลิปฝรั่งนะครับทุกคนซึ่งช่องนี้นะครับก็เหมือนเพิ่งจะทำมานะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ให้นะครับเดี๋ยวใครอยากดูคลิปเต็มๆของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนไปดูกันได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้เครดิตมาจากเขาจริงๆผมนะครับจะทำการนำของเขาเนี่ยมาอธิบายให้พวกเราเนี่ยเข้าใจกันได้มากที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าไปดูของเขาอ่ะเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าก็ได้ทำการลอง test แล้วก็ลองแปลมาดูแล้วนะครับก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นนะครับอ่าแต่ถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูได้นะครับที่ช่องเขาเลยมาฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายเลยแล้วกันอย่างแรกเนี่ยเราดูของที่เราจะต้องใช้ในการบัคกันก่อนนะครับของที่เราจะต้องใช้ในการบัคเนี่ยมีแค่อันเดียวเท่านั้นอันเดียวเลยครับทุกคนครับนั่นก็คือประตูแปดของอาจารย์ไกนะครับทุกคนครับนี่มันจะเป็นโหมดประตูแปดมันจะอยู่แถวที่สองอันแรกนะครับทุกคนครับก็คืออันนี้เลยแค่อันนี้อันเดียวเท่านั้นเลยครับทุกคนเราเนี่ยก็จะสามารถบัคได้แล้วนะครับซึ่งไอ้บัคที่ผมจะมาสอนทุกคนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบัคที่สามารถทำให้เราเนี่ยกด skill ได้ทั้งหมดสองรอบนะครับแต่จะเป็นเพียงแค่บาง skill เท่านั้นนะทุกคนอันนี้เนี่ยทุกคนต้องไปลองดูนะครับว่ามันมี skill ไหนที่สามารถกดได้บ้างผมจะสาธิตเป็นแค่บาง skill เท่านั้นนะครับทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยมันก็จะมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้ เออส่วนใหญ่เนี่ยที่จะไม่ได้นะครับ มันจะเป็นพวกการผสานอินนานๆเนาะ อะไรที่ผสานอินนานเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูวิธีในการบั๊กนะครับ วิธีในการบั๊กเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราเนี่ยจะต้องมีประตูด่านที่แปดของอาจารย์ไกก่อนนะครับ นั่นก็คืออันนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราต้องสามารถเปิดประตูด่านที่เจ็ดได้นะครับ นั่นก็คือ แซด เจ็ด นะทุกคนครับ อ่า เราจะต้องกดเปิดประตูด่านที่เจ็ดให้ได้ก่อน เราถึงจะทำบั๊กได้นะครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการบั๊กให้ดูนะ อันนี้เนี่ยคาถาที่ผมใช้เป็นแค่การยกตัวอย่างเท่านั้น อ่า เป็นแค่การยกตัวอย่างเท่านั้นนะครับ นี่ครับกด แซด เจ็ด ปุ๊บใช่ไหม เปิดประตูมาแล้วปุ๊บ นี่นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ถ้าเราจะบั๊กใช่ไหม เราจะต้องกดสกิล Z ของประตูก่อนนะครับ ทุกคนครับ กดสกิล Z กดไปที่ไหนก็ได้ครับทุกคน ปุ๊บ และให้เราเนี่ยรีบกดคาถาที่เราจะต้องการทำบั๊กเลยครับ ทุกคนกดย้ำๆ อ่า กดย้ำๆครับ เห็นไหม ผมสามารถปล่อยกระสุนวงจักรได้ทั้งหมดสองรอบเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะบั๊กให้ดูอีกทีนึงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าไอ้คาถาที่ผมบั๊กให้ดูเนี่ยเป็นแค่การยกตัวอย่างเท่านั้น ส่วนที่ทุกคนจะต้องการบั๊กอะไรเนี่ยทุกคนต้องไปทดลองเอาเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน เรากดสกิล Z หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะสามารถบั๊กสกิลได้แค่สกิลเดียวเท่านั้นนะครับ ทุกคนครับ อ่า ได้แค่สกิลเดียวเท่านั้น นี่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาซูซานโอนะครับออกมาทำสกิลสองรอบให้ดูแล้วกันนะครับ นี่กดสกิล Z ไปครับ ใส่ไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็กดรัวๆเลยครับ นี่เห็นไหมอ่า เห็นไหมครับซูซานโอของผมเนี่ยสามารถทิมได้สองรอบเลยนะ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะทุกคนครับ ย้ำอีกทีนึงเลยว่า อย่างแรกเลยเนี่ย เราจะต้องมีประตูด่านที่แปดของอาจารย์ไกล และสามารถเปิดโหมดที่เจ็ดได้ แล้วทีนี้เนี่ยเวลาในการที่เราจะบั๊กนะครับ ให้เรากดสกิล Z ก่อน กดไปที่ไหนก็ได้ แล้วเราเนี่ยจะมีการบั๊กสกิลได้แค่สกิลเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อการกด Z หนึ่งที ทุกคนฟังดีๆนะ อ่า ลองย้อนฟังดีๆนะครับ อาจจะงงนิดนึงนะ บางคนก็อาจจะไม่งงนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะทุกคน มาครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะ นี่ครับทุกคน กดสกิล Z ไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็กดคาถาที่เราจะต้องการทำบั๊กรัวๆครับ รัวๆ อ่า เป็นไงครับทุกคนครับ ผมสามารถปากระสุนวงจักรยักษ์เนี่ยได้ทั้งหมดสองรอบเลยนะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าคาถาอะไรก็ได้นะ ทุกคนต้องไปลองทดลองกันเอาเองดูนะครับ อันนี้เป็นแค่การสาธิตเท่านั้น คราวนี้เนี่ยเรามาดูในการล่าบอสกันดีกว่านะทุกคนครับ ในการล่าบอสเนี่ยอย่างแรกเลยก็ที่ขาดไม่ได้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ประตูด่านที่แปดนะ แต่ก็ต้องเปิดประตูด่านที่เจ็ดให้ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย แต่สกิลที่เราจะใช้ในการบั๊กเนี่ยก็คือสกิลคลิกขวาของเซโนโดไคนะครับ มีแค่สองสกิลนี้เนี่ยทุกคนก็อยู่ได้แบบสบายๆแล้วเนาะ คือแบบไอช่อง อาร์ ที วาย เอฟ จี เอช เนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยครับว่าจะใส่อะไรมานะครับ วี บี เอ็น ด้วยนะ แล้วแต่เลยผมจะใช้แค่สองสกิลนี้ก็พอนะทุกคน สกิลด่านที่แปดของอาจารย์ไกเนี่ยที่เอามาทำบั๊กนะครับ แล้วก็ไอตัวทำ damage เนี่ยจะใช้เป็นคลิกขวา C ของเซโนโดไคนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรับ quest และตีบอสให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะ อ่าดูนะครับว่าไอ้บั๊กนี้เนี่ยมันตีบอสไวขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะรอให้บอสมานอนก่อนแล้วกันนะทุกคนจะได้เห็นภาพกันแบบว่าชัดๆนะครับ นี่ครับทุกคนบอสนอนแล้วให้เรากด skill ใส่บอสหรือใส่ไปที่ไหนก็ได้ครับแล้วกดคลิกขวา C รัวๆครับทุกคนดูเลือดบอสครับทุกคนดูเลือดบอส กดคลิกขวา C รัวๆครับแล้วก็นี่คือมันจะสามารถบั๊กได้แค่ skill เดียวนะทุกคนครับ อ่าได้แค่ skill เดียวเท่านั้นก็คือถ้าจะให้คุ้มในการตีบอสเนี่ยก็ให้เรากด skill คลิกขวา C ของเซโนโดไคเอานะครับมันจะแรงมากๆเลยเห็นไหมบอสเกือบตายเลยนะที่เหลือเนี่ยเราใส่ skill อะไรไปก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะบั๊กให้ดูอีกทีนึงด้านปั๊บใช่ไหมแล้วก็กดกด skill ที่เราต้องการบั๊กรัวๆครับ นี่ อาจจะไม่ติดนะทุกคนเพราะว่ามันช้าเกินไปนะครับมันช้าจนเกินไป <laughs> นั่นแหละอย่างที่ผมบอกอะอะไรที่มันทำแบบทำแล้วช้าเนี่ยมันจะไม่มันจะบั๊กไม่ได้นะครับ แต่ถ้าอะไรแบบกดปุ๊บมาปั๊บอย่างกระสุนวงจักรเนี่ยมันจะบั๊กง่ายมากๆเลยนะทุกคนนี่ครับเดี๋ยวบั๊กกระสุนวงจักรให้ดู ปุ๊บ แล้วก็กระสุนวงจักรสองรอบครับ ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย โอ้โดนบอสขัดครับทุกคน <laughs> โดนบอสขัดนะครับเห็นไหมแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถตีบอสตายได้แบบว่าสบายๆชิลๆแล้วนะครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตีกันสองคนเนาะสองคนเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับ <laughs> คือยังไงก็ไม่รอดเพราะว่ามันบั๊ก skill เนาะทุกคนบั๊ก skill ในการตีบอสนะครับอย่างที่บอกว่าเวลาเรากด skill เนี่ยให้รีบกดนะทุกคนกด Z ปุ๊บให้รีบกด skill คลิกขวา C รัวๆนะครับมารับ quest เลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับปั๊บอ่านี่เดี๋ยวผมจะไม่ตีเนาะทุกคนเดี๋ยวจะรอบอสมันลงไปนอนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยตีพร้อมกัน
ปล่อยกบแดง
อ่ามาละ
นอนละใกล้นอนละ
โอเคครับทุกคนครับบอสใกล้นอนแล้วนะ บอสใกล้นอนละเดี๋ยวบัค skill เลยครับนี่บัค skill ปุ๊บแล้วก็กดคลิกขวา C รัวๆครับคลิกขวา C รัวๆมันจะสามารถเป่าได้สองครั้งทุกคนดูเลือดบอส
อ๋อ
<laughs> เนี่ยดูดิยังไม่ทันพูดเลยนะครับบอสตายแล้ว หายไปในพริบตา ไม่ทันให้ทุกคนดูเลือดหลอดเลือดเลยอะ <laughs> คือแบบพูดปุ๊บตายปั๊บเลยโหคือแบบโหดมากเลยนะครับโหดมากจริงๆโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทวนให้ทุกคนฟังกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยจะต้องมีประตูด่านที่แปดของอาจารย์ไกแล้วก็ต้องเปิดประตูด่านที่เจ็ดได้ก่อนนะครับอ่าแล้วถ้าเราจะล่าบอสใช่ไหมถ้าเราจะล่าบอสเนี่ยผมแนะนำให้เป็นเซโนโดไคครับเอาแค่
มาก
skill mode มันมาอย่างเดียวก็พอเพราะว่ามันแทบจะ one shot อยู่แล้วนะครับหรือถ้าใครอยากจะ one shot จริงๆเนี่ยไอช่อง อาร์ ที วาย เอฟ จี เอส วี บี เอ็น เนี่ยทุกคนสามารถยัด skill มาได้แบบเต็มที่เลยนะครับไม่ไม่ไม่ห้ามกันเนาะเพราะว่าบอสมันจะได้ตายเร็วๆนะครับแล้วก็ในการบั๊กเนี่ยก็คือให้เราเปิดประตูด่านที่เจ็ดก่อนใช่ไหมแล้วก็กด skill Z ครับ skill Z ปุ๊บแล้วเราจะบั๊กอันไหนเนี่ยก็ให้เรากดอันนั้นย้ำๆนะครับรัวๆนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ก็ย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นบาง skill เท่านั้นนะครับต้องไปทดลองเอาเองเนาะว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Z หนึ่งครั้งสามารถบั๊กได้แค่หนึ่ง skill เท่านั้นต่อการกดหนึ่งครั้งนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเนาะว่าทำไมมันได้แค่ skill เดียวนะครับอย่างเช่นผมปล่อยอันนี้ไป แล้วผมจะทำกระสุนวงจักรก่อนนะครับทุกคนครับ อ่า แล้วทีนี้เนี่ยผมจะทำซูซานโอต่อ ซูซานโอต่อไม่ได้แล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมซูซานโอมันจะทิ่มได้แค่ทีเดียว ก็คือการกด skill ธรรมดาเลยครับ ก็ทุกคนต้องเลือกเอานะครับว่าจะบั๊ก skill ไหนเนาะ โอเคครับทุกคนฮะก็คือว่าในการบั๊ก skill นะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับ ตีบอสดีมากๆเลยนะ โอเคครับทุกคนก็คือว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ